สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญารัตน์ทิพย์ชิต ครูคศ.1 โรงเรียนบ้านห้วยทรายขาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต 2 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 3 เมษายน พุทธศักราช 2560 รางวัลที่เสนอขอก็คือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ค่ะสำหรับการประเมินด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม มีตัวชี้วัดเฉพาะด้าน 2 องค์ประกอบ ได้แก่ องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณลักษณะของครู ข้าพเจ้าอบรมสั่งสอน ปลูกฝังให้นักเรียนเรียนรู้ระบบประชาธิปไตย กระทำการใด ๆ ด้วยความตั้งมั่น ยึดความถูกต้อง ยึดหลักยุติธรรม ใช้เหตุผลในการตัดสินและแก้ไขปัญหาต่างๆ ข้าพเจ้ายึดหลักประชาธิปไตยในการครองตน ครองคนและครองงานเสมอมา รับฟังความคิดเห็นและความต้องการของนักเรียนด้วยความเสมอภาค ข้าพเจ้าจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน โดยใช้เทคนิคและทักษะการสอนที่เหมาะสม มีวิธีการถ่ายทอดบทเรียนที่น่าสนใจ สร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม นักเรียนทุกคนจึงอยู่ในห้องเรียนอย่างมีความสุข เกิดความรู้สึกอบอุ่น พึงพอใจและสบายใจ ข้าพเจ้าและนักเรียนมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง นักเรียนเพื่อมาประชุมชี้แจง ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียน ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 2 การวางแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำแบบบันทึกข้อมูลนักเรียนรายบุคคล แบบบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน แบบวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล เพื่อศึกษาวิเคราะห์ แยกแยะเกี่ยวกับความพร้อมของผู้เรียนในแต่ละด้าน การวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำบันทึกขออนุญาตใช้แผน จัดทำโครงสร้างรายวิชา คำอธิบายรายวิชา มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด อิงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน จัดประสบการณ์เรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการออกแบบการเรียนรู้แบบบูรณาการ ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปตามธรรมชาติของแต่ละวิชา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสอนเนื้อหาสาระตามบทเรียน สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษากำหนด มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตรงกับหลักสูตรกลุ่มสาระที่ข้าพเจ้าสอน จัดกระบวนการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสามารถบอกความคิดรวบยอดได้ บอกใจความสำคัญ สาระสำคัญของเรื่องที่นักเรียนได้ศึกษาเล่าเรียนได้ ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมการเรียนรู้ไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้จัดเตรียมไว้ล่วงหน้า จัดเตรียมสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่เหมาะสม ผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่น่าสนใจ เหมาะสมกับวัย เหมาะกับความรู้ความสามารถของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ออกแบบเกณฑ์การวัดและประเมินผลนักเรียนอย่างเที่ยงตรง ออกแบบเกณฑ์การประเมินชิ้นงานนักเรียน เกณฑ์การประเมินการฟังการพูดการอ่านการเขียนที่เรียกว่า Rubric Scoring Guide องค์ประกอบที่ 2 นะคะ การจัดการชั้นเรียนและการวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าได้ดำเนินการติดตามดูแลพฤติกรรมนักเรียน โดยสร้างแบบบันทึกการดูแลพฤติกรรม เพื่อดูแลตรวจสอบนักเรียน ด้านการแต่งกาย ทรงผม เสื้อผ้า เล็บ สัปดาห์ละ1ครั้ง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสังเกต การจัดวางโต๊ะเก้าอี้ ไม้กวาดถังขยะ ความสะอาดของพื้นห้อง การจัดวางรองเท้า การพูดจา การแสดงความเคารพต่อครูอาจารย์ของนักเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตรวจดูแลพฤติกรรมของนักเรียนถึงความเรียบร้อย หรือไม่เรียบร้อย สรุปผลลงในแบบบันทึกการดูแลพฤติกรรม ข้าพเจ้ามีหลักในการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดี ก็คือ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการออกแบบตกแต่งห้องเรียน ทั้งภายในและภายนอก ให้มีสีสันสวยงาม สบายตา มีอากาศถ่ายเทได้ดี มีแสงสว่างเพียงพอ สิ่งสำคัญที่สุดที่ข้าพเจ้าคำนึงถึงก็คือ ความสะอาดของชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินกิจกรรมโครงการบริหารจัดการห้องเรียนเชิงบวก โดยดำเนินการประเมินบรรยากาศห้องเรียนภาคเรียนละ1ครั้ง จากผลการดำเนินกิจกรรมโครงการทำให้ห้องเรียนได้รับการจัดตกแต่งทั้งภายในและภายนอกให้สะอาด สวยงาม ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดีขึ้น ค่ะ ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดบรรยากาศทางกายภาพ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาบรรยากาศห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมโครงการเป็นการสร้างบรรยากาศสภาพแวดล้อมที่ดี ด้านอาคารสถานที่ สื่อ วัสดุอุปกรณ์และแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 3 การวัดและประเมินผล ข้าพเจ้าได้ดำเนินการศึกษาออกแบบเครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผลโดยวิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผลได้แก่แบบสังเกตพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน แบบสัมภาษณ์ แบบสอบถาม แบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการประเมินผลจากสภาพจริง จะเน้นให้ผู้เรียนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ค่ะ สรุปได้ว่าการบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดี จะขึ้นอยู่กับคุณลักษณะของตัวครูผู้สอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคและวิธีการสอนที่เหมาะสม ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม มีเหตุผล มีการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ใช้สื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับเนื้อหา เหมาะสมกับผู้เรียน จัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดกิจกรรมประเมินบรรยากาศ ห้องเรียนและแหล่งเรียนรู้ทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียน เกิดการมีส่วนร่วมระหว่างครูผู้สอนกับผู้เรียนทำให้ครูนักเรียนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทั้งนี้การบริหารจัดการชั้นเรียนที่ดีของครู เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ ขอบคุณค่ะ